ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปัจจุบันร่างกายของจอมปีศาจเล่ยหงได้รับความเสียหายค่อนข้างร้ายแรง โดยที่ผิวหนังของมันเกิดการละลายตัวและเป็นเหมือนเมือกโคลนสีแดง เมื่อมองดูความเสียหายที่ได้รับมันก็แผดเสียงคำรามอย่างโกรธแค้น ทางด้านของเฉินเซี่ยงเขายังคงควบคุมกระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานด้วยความเร็วสูง ถึงแม้พลังแสงจากกระจกเทพหกวิถีจะสามารถเล่นงานจอมปีศาจเล่ยหงให้บาดเจ็บได้แต่เขาก็ตระหนักดีว่าฝ่ายของตนไม่มีความแข็งแกร่งมากพอจะเอาชนะมัน ต้องทราบด้วยว่าพลังแสงสีทองของกระจกเทพหกวิถีถูกปลดปล่อยออกในระดับที่รุนแรงมากทว่าจอมปีศาจเล่ยหงได้รับความเสียหายเพียงกายเนื้อเท่านั้น การบ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์ทำให้จอมปีศาจเล่ยหงมีพลังฟื้นฟูที่แข็งแกร่งเมื่อกายเนื้อเริ่มการฟื้นฟูมันก็เริ่มเหาะทะยานไล่ตามกลุ่มคณะของเฉินเซี่ยง หวังว่าพวกเราจะสามารถทะลวงฝ่าเขตแดนพลังนี้ไปได้ เทพเซียนสรรสร้างรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อครู่เขาพบว่าจอมปีศาจเล่ยหงกลายเป็นตัวตนที่น่าสะพรึงจากการบ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์ที่ชั่วร้าย ไม่รู้ว่าพวกมันต้องจ่ายสิ่งใดสำหรับจากการบ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์ที่ชั่วร้ายครั้งนี้ ชัยเหลียนพึมพำขึ้นเมื่อมองเห็นจอมปีศาจเล่ยหงกำลังไล่ตามนางก็รู้สึกหวาดหวั่นไม่ใช่น้อย หากไม่ใช่เพราะเฉินเซี่ยงใช้กระจกเทพหกวิถีโจมตีจอมปีศาจเล่ยหงนางก็คิดว่าตนเองกับเทพเซียนสรรสร้างจะต้องถูกเล่นงานอย่างหนักเป็นแน่ พวกเจ้าไม่มีทางหนีไปไหนพ้นฮ่าฮ่า จอมปีศาจเล่ยหงหัวเราะเสียงดังแน่ล่ะว่าพวกเจ้าจะต้องตกตายอยู่ในเขตแดนพลังแห่งนี้ เฉินเซี่ยงกัดฟันแน่นทิศทางด้านหน้าเป็นรอยต่อของเขตแดนพลังหากกระจกเทพหกวิถีไม่สามารถทะลวงฝ่าออกไปได้พวกเขาก็อาจตกตายอยู่ในเขตแดนพลังนี้จริงๆเมื่อเริ่มเข้าใกล้รอยต่อของเขตแดนพลังกระจกเทพหกวิถีก็เริ่มเปล่งแสงเรืองสีทองยามนี้น้องสาวเสี่ยวจิงเป็นผู้ควบคุมกระจกเทพหกวิถีและนางกำลังควบแน่นอำนาจพลังอันแรงกล้าเตรียมทำการบุกฝ่าเขตแดนพลังของภูเขาผลึกโลหิต เสี่ยวจิงเจ้าสามารถทะลวงฝ่าได้ทันทีหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามในยามนี้เขาเตรียมใจสำหรับการต่อสู้กับจอมปีศาจเล่ยหง หากกระจกเทพหกวิถียังไม่สามารถทะลวงฝ่าเขตแดนพลังได้ในทันทีเฉินเซี่ยงก็ตั้งใจว่าจะเข้าต่อสู้กับจอมปีศาจเล่ยหงเพื่อซื้อเวลาให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่ปัญหา น้องสาวเสี่ยวจิงตอบอย่างมั่นใจ ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงและกลุ่มคณะก็รับรู้ถึงความผันผวนของพลังมิติอย่างรุนแรงเป็นกระจกเทพหกวิถีที่กำลังทะลวงฝ่าเขตแดนพลัง เขตแดนพลังของภูเขาผลึกโลหิตมีความทรงพลังมากและมันปิดกั้นพื้นที่ด้วยพลังมิติที่กล้าแกร่ง หากต้องการทะลวงฝ่าเขตแดนพลังออกไปก็จำเป็นต้องมีวิธีทะลวงฝ่าห้วงมิติที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงกับพรรคพวกต่างรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนและคลื่นความร้อนที่พลุ่งพล่านอย่างรุนแรงทำให้ทุกคนต้องลุกยืนพร้อมปะทุพลังต้านทานผลกระทบจากคลื่นความร้อนนั้น คลื่นความร้อนจากกระจกเทพหกวิถีมีความร้อนแรงเป็นอย่างมากแม้กระทั่งเทพเซียนสรรสร้างก็ยังไม่อาจอยู่เฉยและจำเป็นต้องปะทุพลังระดับสูงเข้าต้านทาน ในที่สุดกระจกเทพหกวิถีก็ทะลวงฝ่าเขตแดนพลังได้สำเร็จ หลังจากนั้นแสงสีทองจึงค่อยๆจางลงพร้อมกับที่คลื่นความร้อนเลือนหายไป ชายคนนั้นหายไปแล้ว ชายเหลียนกล่าวขึ้นก่อนจะพยายามมองหาจอมปีศาจเล่ยหงไปรอบๆอย่าบอกนะว่าพวกมันไม่สามารถออกจากเขตแดนพลังนี้ได้ เทพปลอดภัยแล้ว แม้จะออกมานอกเขตแดนพลังภูเขาผลึกโลหิตแล้วแต่พวกเขาก็ยังคงมองเห็นภูเขาผลึกโลหิตและยามนี้ท้องฟ้าด้านบนภูเขาผลึกโลหิตปรากฏก้อนเมฆสีแดงพร้อมกับมีสายฟ้าสีแดงฉาน ภูมิภาคแห่งนี้เป็นเช่นไรกันแน่ เทพเซียนสรรสร้างพึมพำขณะที่มองดูภูเขาผลึกโลหิตจากระยะไกลหลังจากเข้าสู่ทวีปพงไพรทักษิณเขาก็ได้พบเจอกับหลายสิ่งอย่างที่เกินกว่าความรู้ความเข้าใจของเขา เดิมทีเขาเป็นเทพเซียนที่มีความอาวุโสกว่าใครขณะที่เหล่าปีศาจโบราณมองว่าเขามีความแข็งแกร่งและน่ายำเกรง อย่างไรก็ตามหลังจากเขาเข้าสู่ทวีปพงไพรทักษิณและได้เผชิญหน้ากับคนหน้าผากปนเขาก็เริ่มรู้สึกว่าตนเองเป็นเพียงชาย ชราทั่วๆไป ในขณะที่กระจกเทพหกวิถีเหาะทะยานไปเรื่อยๆเฉินเซี่ยงเทพเซียนสรรสร้างและชัยเหลียนก็ยังคงมองดูภูเขาผลึกโลหิตที่มีระยะห่างไกลออกไปทุกขณะ พวกเรารอดพ้นวิกฤตแล้วสินะ เทพเซียนสรรสร้างกล่าวอย่างโล่งใจ ไม่ ชัยเหลียนตะโกนขึ้นพวกเราดูตรงนั้น ในทิศทางของภูเขาผลึกโลหิตมีหมอกควันสีแดงกำลังเคลื่อนที่ออกมาอย่างรวดเร็ว บ้าจริง เฉินเซี่ยงสบถทันทีที่ได้เห็นสิ่งนั้นก่อนจะบอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงเร่งความเร็วของกระจกเทพหกวิถีในทันที สิ่งที่น่าตกใจก็คือหมอกควันสีแดงมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งนั้นเป็นอำนาจพลังรังสรรค์ใช่หรือไม่ เทพเซียนสรรสร้างเอ่ยถาม ใช่จอมปีศาจเล่ยหงและพรรคพวกของมันกำลังใช้อำนาจพลังรังสรรค์เร่งความเร็วในการเหาะทะยาน ชัยเหลียนกล่าว เมื่อได้ยินถ้อยคำของชัยเหลียนเฉินเซี่ยงก็นำเตาเทพท้าพิภพออกมาทันที หลังจากสกัดกลั่นผลึกโลหิตเขาก็ใช้ผงฝุ่นสีทองเสริมความแข็งแกร่งให้กับเตาเทพท้าพิภพทำให้สามารถกักเก็บก้อนกลุ่มอำนาจพลังรังสรรค์ได้นานขึ้น ยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังจะใช้เตาเทพท้าพิภพสกัดกลั่นอำนาจพลังรังสรรค์ที่ชั่วร้ายหลังจากนั้นเขาจะส่งต่อพลังงานให้กับน้องสาวเสี่ยวจิงเพื่อใช้เร่งความเร็วในการเหาะทะยานของกระจกเทพหกวิถี สำหรับพลังงานที่กระจกเทพหกวิถีบริโภคอยู่ในปัจจุบันก็คืออำนาจพลังรังสรรค์บริสุทธิ์ที่เฉินเซี่ยงสกัดกลั่นให้อยู่ในรูปของสารละลาย เขาคิดว่าหากถูกไล่ล่าต่อไปเรื่อยๆอำนาจพลังรังสรรค์บริสุทธิ์จะต้องหมดลงอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงเจ้ากำลังจะทำอะไรหรือ อย่าบอกนะว่าเจ้ามีไม้ตายสำคัญที่ยังไม่ได้งัดออกมาใช้งาน เทพเซียนสรรสร้างเอ่ยถามอันที่จริงเขาไม่ได้กลัวการไล่ล่าของฝ่ายตรงข้ามอย่างไรนักแต่สิ่งที่เขากลัวจริงๆก็คือการถูกบังคับให้ผสานกับอำนาจพลังรังสรรค์ที่ชั่วร้าย ไม่ใช่อย่างนั้นข้ากำลังจะสกัดกลั่นก้อนกลุ่มปราณพลังสีแดงที่ได้กักเก็บไว้ เฉินเซี่ยงกล่าวกระจกเทพหกวิถีจำเป็นต้องบริโภคพลังงานที่แข็งแกร่งมิฉะนั้นพวกเราจะไม่สามารถสลัดหนีการไล่ล่าของฝ่ายตรงข้ามได้ ความเร็วของฝ่ายตรงข้ามอยู่ในระดับใกล้เคียงกับพวกเราหากไม่สามารถกระตุ้นความเร็วได้มากกว่านี้พวกเราก็ไม่มีหวังที่จะสลัดหนีการติดตามได้และถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆพลังงานที่กระจกหกวิถีใช้ขับเคลื่อนก็จะต้องหมดลงในที่สุด ชัยเหลียนกล่าว ใช่เพราะเหตุนี้ข้าจึงต้องการพลังงานมากขึ้นเพื่อใช้ในการทะลุมิติ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังมีเพียงวิธีนี้ที่จะทำให้พวกเราสลัดหนีการติดตามได้ ต้องไม่ลืมว่าพลังมิติภายในทวีปพงไพรทักษิณถูกรบกวนการทำงานแม้กระทั่งอุปกรณ์สื่อสารระยะไกลก็ยังไม่สามารถใช้การได้แล้วจะนับประสาอะไรกับการทะลุมิติ อย่างไรก็ตามเทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนต่างเชื่อว่าแผนการนี้มีความเป็นไปได้และสาเหตุที่ทำให้ทั้งสองเชื่อเช่นนั้นก็เป็นเพราะบุคคลที่จะดำเนินการคือเฉินเซี่ยง หากพวกมันโจมตีเข้ามาพวกเราจะยับยั้งเอาไว้เองเชิญเจ้าลงมือได้ ชัยเหลียนกล่าว ระยะห่างระหว่างจอมปีศาจจอสุนิบาตเล่ยหงกับกระจกเทพหกวิถีไม่ได้ไกลเกินไปและกล่าวได้ว่ามันอยู่ภายในระยะการโจมตี ในการเหาะทะยานด้วยความเร็วระดับนี้หากกระจกเทพหกวิถีทำการหลบหลีกก็จะส่งผลกระทบต่อความเร็วและทำให้ระยะห่างลดน้อยลง ดังนั้นแล้วชัยเหลียนกับเทพเซียนสรรสร้างจึงเตรียมป้องกันการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามเพื่อทำให้กระจกเทพหกวิถีสามารถเหาะทะยานด้วยความเร็วคงที่ ผ่านไปไม่นานจอมปีศาจเล่ยหงและพรรคพวกก็เปิดฉากโจมตีเข้ามาจริงๆทางด้านเทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนได้ผนึกกำลังกันปลดปล่อยโล่พลังขนาดใหญ่สามารถปิดกั้นพลังโจมตีของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามไม่หยุดเพียงแค่นั้นซึ่งพวกมันทำการโจมตีอย่างต่อเนื่อง ระวัง เฉินเซี่ยงเร่งตะโกนพวกมันไม่ได้ใช้เพียงอำนาจพลังเข้าโจมตีแต่ยังมีบางสิ่งเข้าผสาน ทันทีที่เฉินเซี่ยงกล่าวจบก็ได้มีวัตถุสีแดงจำนวนมากที่ผสานกับเปลวเพลิงอันร้อนแรงกำลังพุ่งตรงเข้ามาด้วยความเร็วสูง ชัดเจนว่าวัตถุที่ฝ่ายตรงข้ามใช้โจมตีก็คือผลึกโลหิตจากภูเขาผลึกโลหิต ดูเหมือนว่าจอมปีศาจเล่ยหงและพรรคพวกจะมีวิธีกระตุ้นพลังงานภายในผลึกโลหิตและสร้างเป็นการโจมตีที่ทรงพลัง ให้ข้าจัดการ เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงนำพัดพยัคฆ์ขาวออกมาผสานพลังก่อนจะโบกพัดปลดปล่อยคลื่นวายุเข้าปะทะกับผลึกสีแดงจำนวนมาก เมื่อปะทะกับคลื่นวายุจากพัดพยัคฆ์ขาวไร้เสียงผลึกโลหิตจำนวนมากก็เกิดการแตกตัวเป็นเศษส่วนในฉับพลัน สิ่งที่น่าตกใจก็คือการแตกตัวของผลึกโลหิตได้ปรากฏปราณพลังสีแดงแม้ว่าปราณพลังนั้นไม่ได้เป็นก้อนกลุ่มใหญ่แต่ทว่า มันมีบางอย่างที่น่าสะพรึง ผลึกนั่นสั่งสมอำนาจพลังรังสรรค์ที่ชั่วร้ายเอาไว้ เทพเซียนสรรสร้างตะโกนอย่างตกใจ ทางด้านเฉินเซี่ยงเห็นเช่นนั้นจึงไม่รอช้าโบกพัดปลดปล่อยคลื่นวายุอีกครั้ง เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าอำนาจพลังรังสรรค์เหล่านี้มีความแปลกประหลาดกว่าที่เคยพบ ดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะดูดกลืนพวกมันเข้าไปกักเก็บในเตาเทพท้าพิภพ สำหรับอำนาจพลังรังสรรค์ที่เฉินเซี่ยงกักเก็บไว้ก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่ามันเป็นก้อนกลุ่มปราณพลังที่อ่อนแอกว่าปราณสีแดงที่ปรากฏจากผลึกโลหิต อำนาจพลังรังสรรค์ที่เพิ่งปรากฏสามารถทำให้เขารู้สึกกดดันอย่างหนักและกล่าวได้ว่ามันมีการคุกคามจิตวิญญาณโดยตรง ทางด้านของชัยเหลียนกับเทพเซียนสรรสร้างจู่ๆทั้งสองก็รู้สึกอ่อนเพลียและต้องการจะงีบหลับพักสายตา เฉินเซี่ยงเห็นท่าทางเซื่องซึมของทั้งสองก็เร่งกล่าวขึ้นว่านี่เป็นผลกระทบจากปราณพลังสีแดงที่ปรากฏพวกท่านต้องเอาชนะความรู้สึกอ่อนเพลียให้ได้ แม้เฉินเซี่ยงจะพัดปราณพลังสีแดงออกไปแล้วแต่ผลกระทบที่เกิดกับจิตวิญญาณของพวกเขาไม่ได้ถูกลบล้างไปแต่อย่างใด ข้ารู้สึกว่าพวกเราอาจหนีไม่พ้น เทพเซียนสรรสร้างไม่เพียงรู้สึกเซื่องซึมเท่านั้นแต่ยังมีความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง ทางด้านชัยเหลียนก็เป็นเช่นเดียวกันยามนี้นางรู้สึกหมดหวังจนไม่รู้จะพูดอะไรออกมา ความสามารถของอำนาจพลังรังสรรค์ที่ปรากฏสร้างความประหลาดใจให้กับเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นานฝ่ายตรงข้ามก็ใช้ผลึกโลหิตจำนวนมากเข้าโจมตีอีกครั้ง บ้าจริงข้าต้องรับมืออย่างไรดี เฉินเซี่ยงตระหนักดีว่าต่อให้เขาใช้พัดพยัคฆ์ขาวไร้เสียงปลดปล่อยคลื่นวายุแต่พวกเขาจะยังได้รับผลกระทบทางจิตวิญญาณ เมื่อถึงเวลานั้นเทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนสมควรได้รับผลกระทบที่รุนแรงขึ้นและมันอาจทำให้พวกเขาสูญเสียการควบคุมตนเองก็เป็นได้ เสี่ยวจิงปลดปล่อยภาพมายาหยินหยางหกวิถี เฉินเซี่ยงเร่งตะโกนเจ้าสามารถใช้มันขณะที่เหาะทะยานได้หรือไม่ แน่นอนข้าสามารถใช้งานมันได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว ครั้นแล้วกระจกเทพหกวิถีก็ปลดปล่อยภาพมายาหกเหลี่ยมทางด้านหลังก่อนที่ภาพมายานั้นจะหมุนวนด้วยความเร็วสูง สูง ภาพมายาหยินหยางหกวิถีในยามนี้มีขอบเขตกว้างใหญ่และเมื่อมันหมุนวนด้วยความเร็วได้ระดับจึงปรากฏสนามพลังอันกล้าแกร่ง เมื่อผลึกโลหิตจำนวนมากพุ่งเข้าถึงตำแหน่งของกระจกเทพหกวิถีมันก็ถูกดึงดูดเข้าสู่สนามพลังหยินหยางหกวิถีโดยหมุนวนไปพร้อมๆกับภาพมายาหกเหลี่ยม ในที่สุดผลึกโลหิตจำนวนมากก็ถูกยับยั้งและไม่ถือเป็นภัยคุกคามพวกเขาอีกต่อไป เฉินเซี่ยงใช้ผงฝุ่นสีทองโรยบนร่างกายชัยเหลียนและเทพเซียนสรรสร้างเพื่อช่วยขับไล่พลังลี้ลับที่สร้างผลกระทบต่อจิตวิญญาณของทั้งสอง ด้วยการที่ผงทองคำนี้สกัดกลั่นมาจากผลึกโลหิต ดังนั้นมันจึงมีพลังพิเศษสำหรับยับยั้งอำนาจพลังรังสรรค์สีแดง ผ่านไปไม่นานเทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนก็เริ่มมีอารมณ์เป็นปกติ ทั้งเทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนต่างก็รับรู้ได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิตวิญญาณของตนเองและสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาเกรงกลัวอำนาจพลังรังสรรค์มากยิ่งขึ้น ให้ตายเถอะอำนาจพลังรังสรรค์นี้เลวร้ายกว่าที่คิด เทพเซียนสรรสร้างมองดูผงทองคำบนร่างกายตนเองเดชบุญที่พวกเรามีสิ่งนี้มิฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับพวกเราบ้าง ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงสร้างสิ่งประดิษฐ์ให้กับชัยเหลียนและเทพเซียนสรรสร้างแต่ปัจจุบันสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยซึ่งจะเห็นได้ว่ามันได้รับการปนเปื้อนจากอำนาจพลังรังสรรค์ ผู้อาวุโสท่านคิดว่าผงฝุ่นสีทองที่ได้จากผลึกโลหิตคือสิ่งใด แล้วทำไมมันถึงมีพลังยับยั้งอำนาจพลังรังสรรค์สีแดง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ยามนี้เทพเซียนสรรสร้างกับชัยเหลียนได้ทำการถอดสิ่งประดิษฐ์ออกจากร่างกายของพวกเขาการที่มันมีสีแดงปรากฏขึ้นทำให้พวกเขาไม่คิดจะสวมใส่มันเอาไว้ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าสมควรมาจากนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียน เทพเซียนสรรสร้างหากว่าอำนาจพลังรังสรรค์มากจากนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนสิ่งที่ใช้ยับยั้งมันก็สมควรมาจากที่นั่นเช่นกัน เฉินเซี่ยงเก็บเกี่ยวผลึกโลหิตไว้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงมีผงทองคำมากพอสำหรับใช้งานในปัจจุบัน พวกมันยังคงไล่ตามมาหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราย่อมต้องถูกตามทันเป็นแน่ ชัยเหลียนกล่าว เฉินเฉินเซี่ยงพยักหน้าข้าจะทำการสกัดกลั่นอำนาจพลังรังสรรค์ต่อไปหากกระจกเทพหกวิถีได้รับอำนาจพลังสรรสังสารบริสุทธิ์ในครั้งนี้ก็มีโอกาสที่พวกเราจะได้ทะลุมิติ การที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ผลึกโลหิตโจมตีทำให้การสกัดกลั่นของเฉินเซี่ยงถูกขัดจังหวะดังนั้นเขาจะต้องลงมือสกัดกลั่นอำนาจพลังรังสรรค์ต่อไป เทพเซียนสรรสร้างและชัยเหลียนสามารถโอนถ่ายพลังของตัวเองให้กับกระจกเทพหกวิถีได้และเมื่อกระจกเทพหกวิถีได้รับพลังจากทั้งสองก็ทำให้สนามพลังหยินหยางหกวิถีทรงพลังยิ่งขึ้น เฉินเซี่ยงควบคุมเตาเทพท้าพิภพทำการสกัดกลั่นอำนาจพลังรังสรรค์ต่อไปเรื่อยๆแต่แล้วจู่ๆเขาก็พบสัมผัสถึงความผันผวนของพลังมิติ เทพเซียนสรรสร้างรับรู้ได้ว่าใครบางคนกำลังจะทะลุมิติออกมาซึ่งเขามีปฏิกิริยาตอบสนองที่ว่องไวมากโดยผสานพลังฝ่ามือและคว้ารับคมดาบสีแดงที่พุ่งจู่โจมเข้ามา เจียนเซินเหวย เทพเซียนสรรสร้างกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมทว่าเขารู้สึกตกใจอย่างลับๆเพราะตระหนักได้ว่าเจียนเซินเหวยมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น ทางด้านชัยเหลียนไม่พูดพร่ำใดๆนางอัญเชิญมีดเวทแล้วจึงสับใส่เจียนเซินเหวยในทันที มีดของชัยเหลียนฟาดฟันถูกความว่างเปล่าเพราะเจียนเซินเหวยได้หายตัวไปต่อหน้าต่อตา ดาบที่เจียนเซินเหวยใช้โจมตีสร้างมาจากผลึกโลหิตทางด้านเทพเซียนสรรสร้างที่ถือมันไว้ยังไม่ได้ค้นพบความจริงในข้อนี้ เจียนเซินเหวยบ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์ที่ชั่วร้าย ดังนั้นมันจึงได้ทบทวีความแข็งแกร่ง ชัยเหลียนกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม แย่แล้วมีบางอย่างพยายามแทรกซึมสู่ร่างกายของข้า เทพเซียนสรรสร้างอุทานอย่างตื่นตระหนกเขาพยายามสลัดมือออกจากดาบสีแดงแต่ไม่สามารถทำได้ บ้าจริงดาบเล่มนี้กำลังสูบพลังของข้า เทพเซียนสรรสร้างตะโกนขึ้นอีกครั้ง เฉินเซี่ยงอัญเชิญมีดมังกันครามเพชฌฆาตและฟันไปที่แขนเทพเซียนสรรสร้าง ก่อนหน้านี้เทพเซียนสรรสร้างมีการตัดแขนของตนเองและแขนข้างที่ขาดไปก็ได้ฟื้นคืนแล้วจึงเป็นที่แน่นอนว่าเขาไม่ได้กังวลที่จะถูกตัดแขน อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงไม่สามารถตัดแขนเทพเซียนสรรสร้างได้เพราะแขนข้างนั้นมีความแข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดและมันทำให้มีดมังกันครามเพชฌฆาตกระเด้งกลับทันใด เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วและจ้องมองแขนของเทพเซียนสรรสร้างครั้นแล้วเขาก็นำผงทองคำออกมาเคลือบมีดมังกันครามเพชฌฆาตก่อนจะใช้ปลดปล่อยเปลวเพลิงแผดเผาใบมีดเพื่อให้มันผสานผงทองคำเข้าไป มา เฉินเซี่ยงแค่นเสียงและสับมีดอีกครั้งในที่สุดแขนของเทพเซียนสรรสร้างจึงถูกตัดขาดหลังจากนั้นเขาก็ได้คว้าดาบผลึกโลหิตและโยนมันเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ